มันเดือดได้ที่แล้วค่ะกับ คนเบิ่งนะแต่บัดนี้ อืม อร่อย อร่อยมากๆเลยจ้ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเพิ่มน้ำปลาอีกสักหน่อย น้ำมะขามเปียกอีกหน่อยหนึ่ง อร่อยเลยทีนี้ สุดยอด อืม สุดยอดจ้ะท่านผู้ชม แกงส้ม หัวปลาแซลมอน ใส่หน่อไม้ส้ม แกงส้มหน่อไม้ดองใส่ ใส่หัวปลาแซลมอนแล้วจ้ะท่านผู้ชม หัวปลาแซลมอนแล้วก็ หน่อไม้ดองนะคะ แต่แกงส้มจ้ะท่านผู้ชม แกงส้มเนาะ อันนี้กะปิหน่อยหนึ่ง และน้ำมะขามเปียก อันนี้เครื่องแกงส้มนะจ๊ะ เครื่องแปงแกงส้มของปักใต้นะจ๊ะ ว่าจะเอาขมิ้นตำใส่อีกนะจ๊ะเนาะ ตั้งเครื่องแกงส้มไว้แล้วจ้ะท่านผู้ชม อันแกงส้มแกงเหลืองปักใต้เนาะจ้ะ อันนี้หัวปลาแซลมอน ใส่หน่อไม้ส้มนะจ๊ะ ส่วนหน่อไม้เราก็จะใส่ลงไปพร้อมเลยจ้ะ แต่ส่วนหัวปลาเราสิใส่ตอนน้ำเดือดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกย่าๆเอามะขามเปียกมาคั่นใส่น้ำไว้เนาะจ้ะเนาะ คั่นใส่น้ำมันอุ่นไว้ หน่อไม้ดองมันก็ส้มอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ส้มไม่พอ ไม่พอ ต้องเอาใส่อีก เครื่องแกงปักใต้ มันเผ็ดมันแซ่บอีหลีเด้อจ้ะ เซ็บเผ็ดได้ใจ แต่ว่ายายาเอามา ตำอันกะปิกระชายใส่พร้อมกับใส่อีกเนาะแต่เนาะ แล้วเราก็เอาใส่อันนี้ผงรสดีเข้าไปอีก จักหน่อย แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง ใส่ผงชูรสเข้าไปหน่อยหนึ่ง ตอนแรกมีทั้งผักกาดดองมีอันทั้งอัน หน่อไม้ดองไหมแต่ท่านผู้ชมเดี๋ยวอยากเอานึกว่าสิ คิดว่าสิแกงหยังดีเนาะแกงใส่อัน ผักกาดดองดีบ่เนาะว่าซั่นว่า แกงผักกาดดองก็แซ่บคือกันกับแกงส้มเด้อ หรือว่าสิเอามาป่นกันว่า ได้กินบ่เบิด มื้อหน้ายังสิแกงเนาะแต่เนาะ ก็หัวปลาแซลมอนหลายหลายเด้หัวเดียวได้แต่ท่านผู้ชม หัวปลาแซลมอน หัวเดียวมันหัวใหญ่เนาะแต่เนาะ หัวปลาแซลมอน หัวเดียวหัวบักใหญ่นึงจ้ะ แกงใส่ หน่อไม้ดองนะคะแกงส้ม แต่พอมันเดือดแล้วเราก็เอาใบมะกรูดใส่น้ำเนาะแต่เนาะ ฉีกใส่จ้ะ มันหอมแหน่จักหน่อย เดือดปอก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 แล้วเราก็เอาปลาใส่เลยจ้ะบัดนี้ หัวปลา ตอนแรกก็ว่าสิทอดกินกับแจ่วนี่ล่ะ ทอดหัวปลากินกับแจ่ว หลายใจหลายจ้ะท่านผู้ชม น่ากินบ่ท่านผู้ชม ต้มไว้จั่งซี้ล่ะค่ะให้มันสุก ปลาอย่าฟ้าวคนเนาะจ้ะเนาะ